กาดตกไม่ได้แล้วถีบหน้าไป บาทาลูกพักครับ เหวี่ยงขวาครับดูว่าหมัดโอ้ยแต่ละทีครับต่อยท้องครับเอาฮะจังหวะนี้โดนแทงเข่ามาเหมือนกันโอ้ยดูกองเชียร์ครับโอเคสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับวันนี้แอดมินทีพาไปชมคลิปการแข่งขันนะครับน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับผมเป็นการแข่งขันระหว่างยอดมวยไทยของเราครับผมเจอกับแชมป์มวยไทยยุโรปนะฮะนั่นก็คือคนนี้ครับผมคาเลดฮาบิบนะครับอ่าคนนี้เนี่ยเป็นนักมวยไทยที่เก่งมากทีเดียวครับส่วนสำหรับครูมวยไทยท่านนี้นะครับผมในรูปเนี่ยคือชื่อว่าอนุกุลนะครับผมแล้วก็เสียงพากย์นี่ก็ชื่ออนุกุลนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าชื่อมวยของท่านเนี่ยชื่ออะไรนะครับผมถ้าเกิดว่ามีใครเนี่ยทราบนะครับผมประวัติของท่านยังไงฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับอ่าอันนี้นี่ทางคาลิดฮาบิบนะครับผมก็เป็นเจ้าบ้านเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นยังไงครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับ เริ่มยกที่หนึ่งนะครับ ก็นี่แข่งขันนะผมแล้วถ่ายทอดผ่านยูโร sport นะครับแหมมีคนพากย์ถึงสามภาษาทีเดียวนะฮะเตะเจาะยางไหมครับผมครูอนุกุลเจอแข้งซ้ายสูงขึ้นมาครับ คาเลดนี่เดินทางมาฝึกฝนที่เมืองไทยด้วยนะครับผมแล้วก็เคยขึ้นแข่งกับนักชกไทยนะครับเคยเป็นแชมป์ที่เมืองไทยด้วยเจออัปเปอร์คัตไปฮะ ต่อยท้องครับยกที่หนึ่งอาจจะยังไม่เร่งไม่รีบกันครับ บุกเข้ามาต่อยหืมดูฮะเตะมาแล้วก็ต่อยตามครับแต่เจอหมัดขวาของทางครูอนุกุลเช่นกันเจาะยางไปครับโดนสวนขึ้นมาเช่นกันฮะ พับในมาเจอพับนอกครับแล้วเดินมาหูยแข้งซ้ายสูงขึ้นมาอันตรายทีเดียวครับ ต้องระวังนะฮะทิ่มซ้ายไปแล้วหูดูครับทิ่มเสร็จเหวี่ยงซ้ายตามนะครับ ดูทางของคาเรตครับก็ไวเหมือนกันครับต่อยแล้วก็ออกเอาแข้งได้ไวฮะ ซ้ายหน้านี่ถือว่าทำได้ดีครับโดนเจาะยางไปฮะเดินบี้เข้าใส่ครับผมคาเลต ครูอนุกุลก็ลองอุ้ยเจอแข้งซ้ายดักไว้ ดูแขนนะผมไหลที่เตะซ้ายสูงขึ้นมาครับดึงหลบได้ฮะพับในไปทีนึงด้านล่างนี่เหมือนผมเห็นครู ผุดผัดน้อยนะครับผมครูหมูแข้งทองนะครับ น่าจะใช่นะครับผมด้านล่างขวามือนะครับทางฝั่งของทางครูอนุกุลนะครับเจอเจาะยางไปครับ เดินบุกเข้ามาแล้วหมัดมา ต้องระวังพลังหมัดนะครับแข้งซ้ายสูงมา อย่างไม่เป็นไรครับผมเดินเอาหาต่อยมาครับ เข้ามาวงในครับฟันศอกเข้าไปแล้วหมัดซ้ายมาขวาอีกทีนึงครับพยายามคีบลงมาครับคาเลต มาจับมาตีกันครับเอาวงในมาแบบนี้ว่ายังไงฮะ พยายามจะถอดแขนนะครับผมแล้วก็ตีครับ แลกเข่ากันไปครับผมคนละทีฮะ ครูผุดผัดน้อยนะครับผมที่อยู่ด้านด้านล่างนะเสื้อสีน้ำเงินเนาะเมื่อกี้ก็เป็นครูมวยไทยอีกท่านหนึ่งนะผมที่ไปสร้างชื่อเสียงอยู่ที่ต่างประเทศนะครับก็ไปสอนมวยอยู่ที่ฝรั่งเศสนะฮะ เข้าหาครับผมคาเลตครับแข่งสายสวนกันโอ้ยเล็งก้านคอกันทั้งคู่เลยครับดีว่าติดการ์ดกันฮะเตะเจาะยางไป แข่งซ้ายสูงขึ้นมาอีกทีนึง ออกอาวุธแข้งซ้ายหน้าได้ดีนะครับผมสำหรับทางคาเลตครับ ครูอนุกุลนะครับผมถีบหน้าไปฮะ กะบาทาลูกพักครับ ก็เป็นนักชกนะครับผมที่เคยเจอกับทางรามอนเดกเกอร์ด้วยนะครับน่าจะเป็นคนไทยคนแรกเลยครับที่เจอกับทางรามอนเดกเกอร์เจอแทงเข่ามาโอ้โหดูครับผมกองเชียร์ครับโอ้โหทางฝรั่งเศสนี่โอ้ย เจอหมัดเข้าไปเหมือนกันฮะโอ้โหเมื่อกี้กองเชียร์นี่ตื่นเต้นดีใจนะครับจับแทงเข่าได้มาทีนึงเมื่อกี้ ครับวงในมาตีครับ ตีครับอืมเอาฮะรัดมาครับ พยายามจะถอดครับแล้วก็อืมไล่แขนแล้วดูครับตีกันไปครับผม นี่ถือว่าอนุญาตให้ตีเข่าได้เยอะนะครับถ้าไม่ได้ กอดแล้วไม่ได้ออกอาวุธก็อาจจะแย่ครับแต่ว่าอย่างนี้ฮะตีกันได้ดีครับ แลกแข้งกันไปแลกเข่ากันไปนะครับหมดยกที่หนึ่งฮะเอาฮะเดี๋ยวลองดูว่ายกที่สองจะเป็นยังไงครับผมนี่ฮะทางน่าจะเป็นครูผุดผาดน้อยนะครับถ้าเกิดว่ามีใครติดต่อครูผุดผาดน้อยได้ยังไงฝากรบกวนหน่อยนะครับผมว่าครูอนุกุลเนี่ยชื่อมวยชื่อว่าอะไรนะครับผมยังไงคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะฮะ ยกที่สองเตะไปครับผมแล้วเหวี่ยงซ้ายโอ้ยเอาละฮะ เริ่มรู้น้ำหนักหมัดรู้น้ำหนักแข้งกันแล้วเตะมาครับต่อยางแล้วเหวี่ยงซ้ายเข้าไปครับดอกนี้ฮะโดนเต็มๆครับโอ้โห นี่ฮะพับในไปทีหนึ่งแล้วเหวี่ยงซ้ายครับโดนเต็มหน้าเลยครับโอ้คาเลตล่วงลงไปครับมึนเลยฮะโอ้ลุกขึ้นมายังมึนอยู่หรือเปล่าครับโอ้โห ฮะต่อกันแล้วครับผมได้นับแล้วมันอืมดูฮะซ้ายเข้าไปแล้วขวาตามครับเอาแล้วฮะตอนนี้สองนับในในหนึ่งยกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าได้อีกหนึ่งนับก็คือ ที เค โอ ฮะชนะไปเลยนะครับยังมึนอยู่เลยนะครับผมคาเลตครับ เอาฮะมาแล้วครับผมเดินบี้เขาใส่หมัดซ้ายแล้วขวาเข้าไปอีกทีนึงเรียบร้อยครับผมสามนับในยกเดียวครับเรียบร้อยเป็น ที เค โอ เลยครับโอ้โหนี่ฮะเลี้ยงขึ้นมาดูครับผมแล้วดูฮะจังหวะนี้ฮะเตะสวนกันนะครับผมเตะพับในไปแล้วแข้งซ้ายกับปัดซ้ายครับผมโอ้โหเจอแข้งซ้ายเตะมาแต่ว่าขวานะครับผมเตะไปพับในแล้วหมัดซ้ายตามเข้าไปเต็มๆนะครับนับแรกนะฮะแล้วนับที่สองครับผมเนี่ยฮะโอ้ซ้ายแล้วขวาอีกทีนึงครับโอ้ยจังหวะที่เตะด้วยนะครับผมขายืนอยู่ข้างเดียวโดนเข้าไปแล้วก็ล่วงลงไปฮะ โอ้โหนี่ฮะหลังจากนั้นนะครับนี่ฮะนับที่สามครับนี่ฮะโอ้โหหมัดซ้ายเข้าเต็มกรามพยายามจะกอดคอไว้นะครับผมแต่ว่าโดนหมัดล่วงลงไปอีกทีนึงก็กลายเป็นทางครูอนุกุลนะครับผมเอาชนะไปได้นี่ฮะโอ้โชว์ตีลังกาด้วยนะครับ อ่ายังไงถ้าเกิดใครทราบนะครับผมข้อมูลของทางครูอนุกูลว่าชื่อมวยอะไรยังไงแล้วปัจจุบันเป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับนี่ฮะโอ้โหหน้าตาหล่อเหลาทีเดียวครับน่าจะเป็นนักมวยไทยมีชื่อในสมัยนั้นนะครับเพราะว่าเดินทางไปชกที่ต่างประเทศหลายครั้งเช่นกันครับไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับไว้แอดมินที่จะหาคลิปมันๆแบบนี้มาให้รับชมกันอีกครับสวัสดี